สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ มีชื่อเรื่องว่านั่งห้างป่าปริศนาดำ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามพรานขุนเข้าไปในป่าลึกลับแห่งนี้กันได้เลยครับณ พื้นป่าใหญ่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี พื้นป่ากว้างใหญ่สูงชันกว่าระดับน้ำทะเลนับพันเมตร ป่าแห่งนี้ได้รับการดูแลในฐานะอุทยานแห่งชาติ การที่พรานป่าเข้ามายังป่าแห่งนี้ย่อมผิดกฎหมาย แต่พรานขุนพรานป่าท้องถิ่น เขามักจะลักลอบเข้าไปล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ ตามวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าใกล้เขา ด้วยความชำนาญสภาพภูมิศาสตร์ในป่านี้มาตั้งแต่ยังเด็กๆ พรานขุนมีช่องทางหลบเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เข้ามาตระเวนได้เสมอ ป่าแถวนี้ขึ้นชื่อเรื่องราวถึงความลี้ลับอาถรรพ์มาช้านาน บ้างก็ว่ากันว่า เป็นที่อยู่ของภูตผีปีศาจ ผีเปรตชนิดต่างๆ แต่พรานขุนนั้นก็ไม่เคยประสบพบเจอเรื่องราวลี้ลับ อย่างที่เขาล่ำลือกันแต่อย่างใด จะมีก็เพียงแค่เรื่องของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่เขาได้เคยพบเจอมาครั้งสมัยหนุ่มๆ เมื่อครั้งที่เขาเดินทางเข้าไปค้างแรมในป่า ซึ่งมันก็ยังติดอยู่ในใจของพรานขุนตลอดมาจนถึงปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนที่พรานขุนยังเป็นหนุ่มรุ่นกระทง เขามักจะเข้าป่าล่าสัตว์คราวละหลายๆวัน เขาเข้าป่าล่าสัตว์อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขายังจดจำได้ไม่มีวันลืม วันหนึ่งเขาตื่นแต่เช้า ตระเตรียมปืนยาวพร้อมกระสุน ปืนกระบอกนี้แหละ ที่อยู่คู่กายของพรานขุนมาตลอดทุกครั้งที่เข้าป่า คมกระสุนของมัน ลิ้มรสเลือดของสัตว์ป่ามาแล้วนานาชนิด ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ เมื่อทุกอย่างพร้อม พรานขุนก็มุ่งหน้าเข้าป่าเขาคิชกูฏที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า พรานป่าทั้งหลายมักจะสร้างห้างเอาไว้ สำหรับนั่งห้างส่องสัตว์บนต้นไม้ และห้างส่องสัตว์นี้ก็มีอยู่โดยทั่วพื้นป่า ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาล การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ทำได้ไม่ทั่วถึงมากนัก แต่ว่ากันนั้นเพื่อนพรานหลายคนก็ยังโดนจับติดคุกติดตารางกันไปไม่น้อย บางทีพรานขุนนั้นก็รู้สึกไม่เห็นด้วย เพราะพวกเขาล่าสัตว์เพื่อใช้ในการดำรงชีพ ต่างจากคนรวยที่เข้าป่าล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนาน แต่คนพวกนั้นไม่เคยโดนจับ ตรงกันข้าม กลับได้รับการดูแลจากพวกเจ้าหน้าที่ทุจริตหลายคน คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้ ทั้งที่คนพวกนั้น สร้างความเสียหายมากกว่าพรานท้องถิ่นอย่างพวกเขา คนมีสีมีเงินมันก็ดีเช่นนี้ในสังคมไทย พรานขุนเดินลัดเลาะเลียบไปตามเส้นทางในป่า ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูแล้ง ฝนไม่ค่อยตก พรานขุนเดินเหยียบย่ำไปตามพื้นดิน ที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้แห้ง ที่ร่วงหล่นเสียงดังสวบสาบ แบบนี้สิดี เพราะพรานขุนสามารถแกะรอยพวกสัตว์ป่าต่างๆได้ง่าย จากร่องรอยที่พวกมันทิ้งเอาไว้ ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นานาชนิดในป่านี้ ทำให้อาหารของพวกสัตว์กินพืชนั้นมีอยู่มากมาย พวกสัตว์กินเนื้อก็ชอบไม่น้อย เพราะว่าจะได้ล่าได้ง่าย พรานป่าอย่างเขาก็เช่นกัน คนที่ทำอาชีพพรานป่าอย่างเขานั้น เหลือไม่มากนักหรอกครับ เพราะด้วยความเจริญที่เข้ามาแทนที่ ทำให้ผู้คนหันไปประกอบอาชีพอย่างเป็นหลักแหล่ง หลายคนเลิกเป็นพราน เพราะโดนจับซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงเลิกเสียก่อนที่จะต้องจ่ายค่าปรับสิ้นเนื้อประดาตัว หลายคนเลิกเพราะไปทำไร่ทำสวนที่มีรายได้ดี และก็ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ แต่พรานขุนนั้นท่องเที่ยวป่ามาตั้งแต่จำความได้ ครอบครัวของเขาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดก็เป็นพรานล่าสัตว์กันทั้งหมด เขานั้นมีความชำนาญในเรื่องนี้ดี ครั้นจะให้ไปหาอย่างอื่น เขาก็คงไม่รู้จะทำมาหากินอะไร พรานขุนเดินผ่านป่าที่รกทึบ เบื้องหน้านั้นคือคลองกระทิง แหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำจันทบุรี ซึ่งมันก็ได้ชื่อว่าคลองกระทิง เพราะว่าเมื่อสมัยก่อน ป่าบริเวณนี้ชุกชุมไปด้วยฝูงกระทิง พรานขุนยังจำได้ไม่ลืม ว่าตอนที่เขาเด็กๆ เข้าป่ามากับพ่อของเขา และตอนที่เล่นน้ำอยู่ในลำห้วยนี้ เขาก็ได้ประจันหน้ากับกระทิงตัวหนึ่งที่ลงมาดื่มน้ำ เจ้ากระทิงตัวนั้นดูไม่ได้ใส่ใจกับเขาแต่อย่างใด ต่างจากพรานขุนในตอนนั้น ที่นั่งตัวสั่นงกไปด้วยความกลัว แต่ปัจจุบันฝูงกระทิงก็ลดน้อยลง จากการลักลอบล่าสัตว์ของพวกนายทุน ที่พวกเขาเข้ามาล่าสัตว์ในเขตป่าสงวน อาวุธของพวกนายทุนนั้น รุนแรงมากมายกว่าปืนของเขาหลายเท่า ทุกวันนี้กว่าที่เขานั้นจะล่าสัตว์เพื่อนำไปประกอบอาหารหรือขายได้นั้น มันช่างยากเย็นแสนเข็ญ พรานขุนชอบที่จะเข้าป่ามาเพียงลำพัง แม้ว่ารู้ดีว่าหากเกิดอันตราย จะไม่มีใครคอยช่วยเหลือ แต่เขานั้นก็ชอบที่จะท่องป่าคนเดียว ราวกับว่าทุกครั้งที่เข้าป่านั้น สามารถละทิ้งโลกภายนอกไว้เบื้องหลัง ไม่ต้องมีภาระหนักอึ้งให้คิดถึงในช่วงเวลาหนึ่ง ตัวคนเดียวอย่างเขาไม่มีสิ่งที่ต้องเป็นห่วง หลังจากที่เขาเลิกลากับภรรยามาได้หลายปี พรานขุนเขาก็อยู่คนเดียวมาตลอด คืนนี้เขาตั้งใจ ที่จะพักค้างแรมที่ริมคลองกระทิงแห่งนี้ ป่าละแวกนี้ยังไม่ค่อยพบเจอสัตว์ใหญ่ คืนนี้เขาคงไม่ต้องระแวดระวังภัยมากนัก ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยลง พรานขุนก็เก็บกิ่งไม้มาสุมรวมกันเพื่อก่อกองไฟ การอยู่ในป่าในตอนกลางคืนนั้น หากเขาไม่อยู่บนต้นไม้ เขาก็ต้องก่อไฟเอาไว้เพื่อป้องกันสัตว์ ที่มันอาจจะเข้ามาทำอันตราย และควันจากกองไฟนั้น ก็สามารถใช้ไล่พวกยุงตัวลิ้นได้เป็นอย่างดี หากต้องโดนยุงกัดแล้วเป็นไข้ป่า เห็นทีจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งเสียกลางป่าเปล่าๆ พรานขุนนั่งอยู่ริมกองไฟ เขาหยิบเอาปืนยาวคู่ใจออกมาขัดๆถูๆ เข้าป่ารอบนี้ขอให้ได้สัตว์สักทีเถอะ พวกเก้งกวางอีเห็นอะไรก็ได้ที่ขายได้ราคาดี สัตว์ป่าเหล่านี้พวกนักเปิดพิสดารชอบนักแล เขาว่าอาหารป่านั้นอร่อยอย่าบอกใคร แถมมันยังมีสรรพคุณทางยามากมาย พรานขุนไม่รู้หรอกว่ามันจริงเท็จอย่างไร เขาแค่รู้ว่ามันขายได้ราคาดีก็พอ พรานขุนได้ทำกับดักสัตว์เอาไว้ห่างจากที่พักแรมประมาณ1 กิโลเมตร เขานั้นเสียบซากไก่ป่าที่เขาล่ามาได้ตอนที่เข้ามา เสียบไว้ที่ปลายกิ่งไม้ และทำบ่วงใช้คล้องสัตว์เคราะห์ร้ายที่มันจะเข้ามากินซากไก่ วิชาดักสัตว์ด้วยบ่วงนี้พ่อของเขาเป็นคนสอนมา ซึ่งมันก็ใช้ได้ผลเกือบทุกครั้ง พวกสัตว์ไหนเลยจะมาฉลาดกว่ามนุษย์เป็นไม่มี ไว้รอให้ฟ้าสาง เขาจะได้ไปดูว่ามีสัตว์ใดมาติดกับดักของเขาหรือเปล่า ค่ำคืนอันมืดมิด พรานขุนนั่งอยู่ข้างกองไฟ อากาศยามดึกในป่า จัดว่าเย็นฉ่ำไม่น้อยเลยทีเดียว เขาคอยใส่เชื้อฟืนลงไปในกองไฟเพื่อไม่ให้มอดดับ เขาสามารถหลับหลับตื่นตื่นได้ด้วยความเคยชิน รุ่งเช้าพรานขุนเดินไปสำรวจยังบริเวณจุดที่เขาได้วางกับดักเอาไว้ พลันเดินไปถึงเขาก็ต้องตกตะลึง เพราะจุดที่เขาวางกับดักเอาไว้นั้น ตรงพื้นดินมีลักษณะกระจุยกระจายเป็นหลุมกว้าง เชือกบ่วงที่เขาทำเอาไว้นั้นขาดสะบัน กระจุยกระจายไม่มีชิ้นดี นี่มันเป็นเชือกที่มีความเหนียวและแข็งแรงเป็นพิเศษแล้วนะ ขนาดเสือที่มีเขี้ยวแหลมคม ยังไม่สามารถกัดมันขาดได้อย่างง่ายดาย แล้วสิ่งที่สามารถทำให้เชือกนี้ขาดได้มันคือตัวอะไรกัน มันต้องมีเรี่ยวแรงมหาศาลถึงขนาดไหน พลานขุนเห็นดังนั้นก็ได้แต่กลืนน้ำลายอึกใหญ่ สัตว์ที่มีพลังมากมายมหาศาลขนาดนี้ ใจหนึ่งเขาก็รู้สึกหวาดหวั่นหากต้องเผชิญหน้า แต่อีกใจหนึ่งเขาก็อยากรู้ และก็อยากลองพบเห็นดูสักครั้ง ในชีวิตของเขาพบเจอสัตว์น้อยใหญ่มาแล้วมากมาย จนกลายเป็นความชินชา แต่ครั้งนี้ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง และตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พลานขุนตัดสินใจเดินตามรอยของไอ้ยักษ์ใหญ่ตัวนี้ เขาตั้งใจว่าจะล่ารอยไอ้ยักษ์ตัวนี้ให้ได้ พลานขุนนั่งย่อลงไปสำรวจรอยเท้าของเจ้าสัตว์ลึกลับตัวนั้น รอยเท้าของมันแปลกมาก รอยเท้าของมันมีลักษณะเป็นนิ้วเพียง3 นิ้ว แต่ละนิ้วของมันช่างใหญ่โตซะเหลือเกิน พลานขุนลองเอามือมาวัดได้ถึง3 คืบ รอยเท้านั้นจมลึกลงไปในพื้นดินเกือบ1 นิ้ว นี่ขนาดพื้นดินแห้งและแข็งขนาดนี้ แสดงว่าน้ำหนักตัวของมันคงจะไม่ใช่น้อยๆอย่างแน่นอน พลานขุนลุกขึ้นไปสำรวจต่อยังต้นกระบากขนาดใหญ่ ที่เขาเอาไว้ห้อยบ่วงเชือกเมื่อมีสัตว์ป่ามาติดกับ ความใหญ่โตของต้นไม้ทำให้มันไม่สามารถดึงเชือกหลุดหนีไปไหนได้ ที่ต้นกระบากขนาด2 คนโอบนั้นปรากฏร่องรอยกรงเล็บขนาดใหญ่เป็นรอยลึกทั่วทั้งต้นไม้ และยังมีรอยเขี้ยวที่ฝังลงไปในเนื้อไม้ เป็นรอยลึกอีกหลายๆจุด นี่มันคือตัวอะไรกัน เรี่ยวแรงและความแข็งแกร่งถึงได้มากมายขนาดนี้ พรานขุนแกะรอยและพบว่า มันน่าจะหนีเข้าไปในป่าลึกห่างจากตรงนี้ไม่มากนัก เขาจึงเดินเท้าเข้าป่าตามรอยนั้นไป ตามความเชื่อของคนในพื้นที่เขาเชื่อกันว่าเขาคิชกูฏนั้น เป็นที่สิงสถิตของเทพาอารักษ์และเป็นที่อยู่อาศัยของภูตผี น้อยคนนักที่จะกล้าเข้ามาในป่านี้ ทำให้ป่ายังคงมีความอุดมสมบูรณ์ รกทึบไปด้วยพืชพันธุ์มากมาย แต่พรานขุนนั้นไม่เชื่อเรื่องราวอาถรรพ์ใดๆ เขาจึงไม่มีความกลัวภายในจิตใจ ตอนนี้ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความกระหายที่จะล่าสัตว์แปลกประหลาดตัวนี้ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไร พรานขุนติดตามล่องรอยจนลึกเข้าไปเรื่อยๆ แสงแดดของฤดูร้อนส่องผ่านลงมา แม้ว่าจะมีร่มไม้ใหญ่ แต่ความร้อนละอุก็ทำให้พรานขุนเหนื่อยไม่ใช่น้อย เขาหยุดพักเอาแรงเป็นระยะระยะ แม้ตอนนั้นเขาจะยังหนุ่มยังแน่น แต่ด้วยอากาศที่ร้อนมันก็ทำให้เขาเหนื่อยง่าย เมื่อถึงหุบเขาสูงชัน ร่องรอยของสัตว์ที่เขาตามหาก็หายไป หายไปชนิดที่ว่าตัวเขาเองยังแปลกใจ เขาครุ่นคิดว่าจะวางแผนอย่างไรต่อ พรานขุนจึงตัดสินใจวางกับดักเอาไว้อีก คราวนี้ไม่ต้องใช้บ่วงเชือกหรือขุดหลุมกับดักใดๆทั้งสิ้น เขานี่แหละจะซุ่มรอและสังหารมันด้วยคมกระสุนจากปืนของเขา พรานขุนเลือกทำเลที่นั่งห้างที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เขาจัดการดักไก่ป่าตัวใหญ่มา และเจ้าไก่ป่าตัวนี้แหละจะใช้เป็นเหยื่อล่อมัน พรานขุนตอกหลักหมุดลงบนพื้นดิน แล้วจับไก่มัดขาผูกไว้กับหลัก เมื่อเย็นย่ำตะวันลับขอบฟ้า เขาก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างตรงต้นไม้ใหญ่ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากจุดที่เขาวางกับดักไว้ไม่เกิน50 เมตร อันเป็นระยะที่เขาไม่มีทางยิงพลาดเป้าอย่างแน่นอน ตะวันลับขอบฟ้าปรากฏฝูงค้างคาวบินออกมาฝูงใหญ่ ดำทะมึนไปทั่วผืนฟ้า ฝูงนกบินกลับรัง สัตว์ทั้งหลายมีวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวล ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน พรานป่าอย่างเขาก็เช่นกัน เขาล่าสัตว์เพื่อดำรงชีพเขาจึงไม่ได้ล่าสัตว์ทุกตัวที่พบเห็น หากสัตว์ใดมีลูกน้อยหรือกำลังตั้งท้องเพื่อให้กำเนิดสายพันธุ์เขาก็จะไม่ล่า มิเช่นนั้นสัตว์ป่าก็คงจะไม่เหลืออีกต่อไป ระบบนิเวศก็เสียสมดุล หลักการพื้นฐานการอยู่ร่วมกันของคนกับป่า ไม่จำเป็นต้องมีใครมาพร่ำสอน มันคือจิตสำนึกของการอนุรักษ์ ระหว่างที่รออยู่นั้นพรานขุนก็ทอดกายนอนลงด้วยความอ่อนเพลีย ท้องฟ้าค่อนข้างเปิดมองเห็นดวงดาวระยิบระยับเต็มฟากฟ้า แสงดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สาดส่องลงมา ทำให้ทั่วผืนป่าไม่ได้มืดลงไปเสียทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคืนเดือนมืดพรานขุนก็ไม่ได้กลัว เพราะโดยปกติเขาจะใช้การฟังเสียงท่ามกลางความมืดของป่ามากกว่า และจะใช้การมองเห็นด้วยสายตา ซึ่งสายตาของมนุษย์ในตอนกลางคืนไม่สามารถสู้กับสัตว์ได้อย่างแน่นอน รวมทั้งประสาทการได้ยินหรือการดมกลิ่น หากไม่มีมันสมองที่เป็นเลิศกับอาวุธที่ทันสมัย ไม่มีสิ่งใดที่จะไปต่อกรกับสัตว์ป่าได้เลย มนุษย์เราแท้จริงนั้นช่างอ่อนแอยิ่งนัก พลานขุนมองไปยังดวงจันทร์บนฟากฟ้า คาดการณ์ว่าน่าจะราวๆตี 3เห็นจะได้ สังเกตจากดวงจันทร์ที่ค่อยๆคล้อยต่ำลงมา บรรยากาศในป่าเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงพวกจิ้งหรีดจักจั่นที่ส่งเสียงร้องกันละงอมทั่วทั้งป่า ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลมากนัก พลานขุนมองเห็นดวงตาประกายสีแดง สะท้อนกับแสงจันทร์อยู่ท่ามกลางความมืด ขนาดดวงตาของมันใหญ่เท่ากำปั้น เจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นส่งเสียงร้องแปลกๆไม่เหมือนเสียงร้องของสัตว์ป่าที่เขาเคยพบเจอ พลานขุนนิ่งเงียบเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหว เจ้าสัตว์ตัวนั้นเดินเหยียบย่ำเข้ามาทีละก้าว ตรงมายังไก่ป่าที่เขาใช้เป็นเหยื่อล่ออยู่ พลานขุนหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับเปิดไฟฉายซึ่งติดอยู่ตรงลำกล้อง เขาฉายขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นค่อยๆสาดลำแสงลงมาอย่างช้าๆจนถึงพื้นดิน เพื่อที่จะไม่ให้สัตว์ตัวนั้นตื่นกลัว หลังจากนั้นพลานขุนค่อยๆสาดไฟเข้าไปหาเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้น เมื่อแสงไปกระทบกับร่างของมัน ปรากฏเป็นร่างสัตว์ขนาดใหญ่ ลำตัวของมันคล้ายกับเสือดำแต่ว่ามีเขาที่แหลมคมอยู่บนหัว เขี้ยวยาวโงงดูแหลมคมราวกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ มันกระโดดขย่ำไก่ป่าจนกระจุยกระจายเป็นชิ้นๆในพริบตา พลานขุนไม่รอช้าขยับนิ้วไปที่ไกปืน หมายจะปลิดชีวิตมันด้วยคมกระสุน แต่ว่าเจ้าสัตว์ยักษ์ตัวนี้ แม้ว่าสายตามันจะไม่ดีมากนัก สังเกตจากที่พลานขุนส่องไฟสว่างไปที่ตัวมันแต่มันก็ไม่รู้ตัว แต่ทันทีที่พลานขุนขยับนิ้วไปที่ไก มันได้ยินเสียงนั้นมันก็หันมาสบตากับพลานขุน กระสุนพลาดเป้า เจ้ายักษ์กระโดดหายวับไปด้วยความว่องไวท่ามกลางความมืด พลานขุนประหลาดใจกับความว่องไวของมันยิ่งนัก โดยระยะห่างแค่นี้เขาไม่เคยยิงพลาดเลยสักครั้ง พลานขุนยังคงอยู่บนห้าง ไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์แสนน่ากลัวตัวนี้ยังจะวนเวียนอยู่หรือเปล่า เขาเริ่มรู้แล้วว่าหากต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเขาเอง ที่ต้องเสียทีพลาดท่า พลานขุนนั่งอยู่บนห้างส่องสัตว์และไม่กล้านอนหลับอีกตลอดทั้งคืน เขาเฝ้าฟังเสียงความเคลื่อนไหวในป่าโชคดีที่เจ้าสัตว์ตัวนั้นไม่กลับมาเล่นงาน รุ่งเช้าพลานขุนเดินทางออกมาจากป่า เขาไม่มั่นใจอีกต่อไป ว่าเขาจะปลอดภัยจากเจ้ายักษ์ตัวนั้นได้อีกหรือไม่ ขนาดเสือโคร่งที่ว่าใหญ่ เจ้าตัวนี้มันใหญ่กว่าเป็น2 เท่า เพียงแค่การกัดเพียงครั้งเดียว ไก่ป่าตัวใหญ่ก็กระจุยเป็นเนื้อกระจัดกระจายไปทั่วทั้งบริเวณ ถ้าหากมันได้กัดลำคอของเขาแล้วก็เขาคงตายโดยไม่ทันได้รู้ตัวอย่างแน่นอน พรานขุนกลับมายังหมู่บ้าน เขานั้นไปพบพรานเฒ่าที่เขานับถือ และเล่าเรื่องราวที่เขาได้เจอให้พ่อเฒ่าฟัง ด้วยความที่อยากรู้ว่ามันคือตัวอะไร เหตุใดเขาจึงไม่เคยพบเจอมาก่อน พรานเฒ่าเล่าว่าเจ้าสัตว์ยักษ์ตัวนี้มันไม่มีชื่อเรียกเจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ เขายาว แต่มันก็ไม่มีอันตรายกับมนุษย์ มันชอบกินซากสัตว์ที่ตายในป่า โดยปกติแล้วมันจะออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันนั้นมันมักจะหลบอยู่ ไม่ออกมาให้ผู้คนได้พบเห็น หรือแม้แต่เวลากลางคืน ถ้าหากว่ามันไม่ออกมาหาอาหาร ก็จะสามารถพบเจอตัวมันได้ยากมาก แม้ว่าสายตาของมันจะไม่ค่อยดี แต่ประสาทสัมผัสเรื่องการได้ยินนับว่าเป็นเลิศ มันจึงสามารถหลบหลีกพวกมนุษย์ได้ พรานป่าน้อยคนนักที่จะเจอตัวมัน และเวลาที่เจอมัน ก็ไม่เคยมีใครสามารถล่ามันได้ พรานขุนยังคงเข้าป่าไปล่าสัตว์เหมือนเดิมเช่นเคย ตอนนี้ถึงแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมานาน แต่พรานขุนก็ยังไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำ เขาเป็นพรานที่เข้าป่ามาตั้งหลายสิบปี ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขาได้พบเจอกับมัน เขาไม่เคยพบเจอมันอีกนับตั้งแต่นั้นมา เจ้าสัตว์ตัวใหญ่ ผู้เป็นปริศนาดำมืดของพื้นป่า เจ้าสัตว์ผู้ลึกลับ มันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั่งห้างป่าปริศนา ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าภาค 2 สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ